ฉันรักตัวเอง ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นความรัก ฉันเป็นแสงสว่างเจิดจรัส ทั่วทั้งจักรวาล ฉันเกิดมาเพื่อมอบความรักให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ฉันเกิดมาเพื่อนำพาให้ผู้คนตื่นจากการหลับไหล ฉันเกิดมาเพื่อสร้างแสงสว่างและสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ ฉันทำงานสอดประสานกับจักรวาล ฉันรักจักรวาล ฉันวางใจในจักรวาล ฉันคือแสงสว่างและฉันเลือกที่จะส่องประกายอย่างเต็มที่ ฉันเป็นความสุข ฉันเป็นความอุดมสมบูรณ์ ฉันเป็นของขวัญที่จักรวาลส่งมอบให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ